โอ้โหเสียดายมากเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าวันนี้ผมก็มาเตรียมงานนะครับ ให้กับทางเจ้าภาพนะครับว่าจะเป็นพี่ไผ่แล้วก็อาจารย์ชัยวังทองนะครับ ก็วันนี้เป็นวันบรรยากาศการเตรียมงานก็ ถ่ายแผงพระที่วันนี้ที่เริ่มมาวางกันนะครับผม อันนี้แผงพี่ไผ่ดูกันหมดแล้วดูกัน เรียกว่า ดูกันบ่อยแล้วครับพี่ไผ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
โหน่าเครียดเลยเป็นไงฮะไม่ถูกหวยแล้วพี่
นะไม่ถูกหวยเลยเนี่ย
อ้าวเอามีอะไรมาโชว์อีกอะ
แต่ผมมีนี่
นี่อะไรเนี่ย
ทองคำครับทองคำ
ทองคำอ่ะว่าจะไม่ดูแล้วก็ต้องแวะดูแล้วครับ เอฟ ซี นะฮะ หลวงพ่อเงินเนื้อทองคำ
สองบาทหนักสองบาท
หนักสองบาทอืได้เลยสองบาทนะ
ได้ครับช่างดูเลยเนี่ยนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมกลัวจะเกินนะดิ
ตาช่างมีเนี่ยตาช่างมี
หนักปึ้งเลยนะพี่นะ
หนัก
แล้วแท้ไหมเนี่ย
แท้สิครับ
ถ้าแท้เลยเปล่า
แท้
แท้เลย
แท้แท้
อือนี่เอาเปิดเท่าไหร่พี่เอาตามความจริงเลยเนี่ย
ก็
พิมพ์ขี้ตาห้าชายใช่ไหมเนี่ย
กีตาห้าชาย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ยังไม่รู้เลยว่าจะเปิดเท่าไหร่
โหพี่เนื้อธรรมดาเขาก็สามล้านห้าล้านแล้วอะอันนี้ไม่ยี่สิบล้านเลยพี่
อันนี้ตอนนี้มีอยู่สามล้านยังไม่ถึง
สามล้าน โอ้นะฮะพี่ไผ่นะอารมณ์ดีครับพี่ชายผมนะ นะครับ วันนี้ประเดิมยังพี่ไผ่วันนี้ประเดิมยัง
วันนี้ยังเลยครับเนี่ย
อืมนะฮะนี่เชิญชวนหน่อยงานเสาร์อาทิตย์นี้พี่ไผ่เชิญชวนหน่อย
ได้ครับ อ่าสวัสดีครับพี่น้อง
อ่าเอาเลยฮะพี่
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
อ่า
วันงานเราวันที่ที่ห้าที่หกนี่นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ อ่าส่งพระวันไหนพี่ส่งพระวันไหน
เชิญชวนทุกทุกคนเลยนะครับ
อ่าอืม
ส่งพระวันอาทิตย์ครับ
ส่งพระวันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์
วันเสาร์ก็มาค้าขายกัน
วันวันเสาร์ก็มาค้าขายร่ำรวยกันเฮงๆรวยกันทุกคน
อืมครับผม อ่า แล้ววันนี้ประเดิมยังพี่บ่ายวันนี้ประเดิมยัง
ยังเลยครับเนี่ยรอรอท่านอยู่เนี่ย
อืม <laughs> ผมจะมาซื้อแล้วผมจัดโต๊ะอยู่อย่างเงี้ยกางเต็นท์อยู่ <laughs> เต็นท์ยังกางไม่เสร็จเลย <laughs> เอามาดูคร่าวๆของพี่ไผ่นะฮะเดี๋ยวคนจะเบื่อซะก่อนนะ เพราะว่าถ่ายบ่อยแล้วพี่ไผ่อะเอาแต่พระพี่เขาก็แหม่ใหม่ๆเยอะเนี่ยเอา
อันนี้พิเศษเลยครับ
อัน นี้ได้มาใหม่เหรอ
ได้มาใหม่เอาสามแสนพอครับเบาๆ
องค์นี้นะ สมเด็จพิมพ์อะไรพี่
อ่าพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่ครับ
อืมทานพิมพ์ใหญ่นะฮะ
พระประธานพิมพ์ใหญ่เอาสามแสนพอเร็วๆหิวหิว
เออ สามแสน โอ้โหนะฮะหิวหิวนะพี่ไผ่บอกหิวสมเด็จพระประธานพิมพ์ใหญ่
ครับ
อะไรนะพิมพ์ใหญ่พระประธาน
สมเด็จไว้ละครั้ง
วัดระฆังนะอืมผมไม่เป็นอ่ะ อ่ะดูกันคร่าวๆอ่ะ เนี่ย เออเนี่ยพี่ไผ่ เนี่ย
อันนี้สิงห์หลวงพ่อเดิมครับ เก่าธรรมชาติ เอาสองหมื่นห้าพอครับ
สองหมื่นห้า
ครับ
โอ้โห
เก่าธรรมชาติ
ต้องบวกเผื่อผมด้วยนะองค์เนี้ย
อ่าสองหมื่นห้า
โหผมชอบ
สองหมื่นห้าผมให้ท่านห้าพันแล้ว
โอ้โห ห้าพันเองขอสองหมื่นไม่ได้เหรอพี่ พี่เอาห้าพันไม่ได้เหรอ
<laughs>
ดูดิหัวเราะแบบว่าดาวร้ายเลยอะหัวเราะแบบดาวร้ายเลยอะโอ้โห หัวเราะแบบดาวร้ายเลย
นี่หลวงหลวงพ่อเดิมเพเพดานโบสถ์พร้อมเลี่ยมทอง
อ่ะ อ่าหลวงพ่อเดิมเพดานโบสถ์พร้อมเลี่ยมทองนะฮะ
หิวหิวหมื่นเดียวพอ
โอ้โหหิวหิวหมื่นเดียวนะฮะ อืม โอ้โห ลำพังทองก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่
ก็ไม่ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำทอง
โอ้โห ถูกเกิน
ผมไม่ได้ทำหรอก
ถูกเกินไม่ต้องขายไม่ต้องขายไม่เอาไม่ต้องขาย เอฟ ซี ไม่ต้องซื้อนะฮะอย่าอย่ามาซื้อนะฮะถูกเกินนะฮะ
ในวัดเกตครับวัดเกต
<laughs> วัดเกต วัดเกตชัยโย
ครับผม
อีกแล้วนะฮะแสบพิจิตรเนี่ยอะไรเนี่ยเออ <laughs> โอเคครับ เอฟ ซี เนี่ยชอบใจโอ้โหพระใหม่เพียบเลยเนี่ยจะไม่ถ่ายก็ไม่ได้เนี่ย โอ้โหเนี่ย
นี่ครับเนี่ยสมเด็จเพียบเลยที่สวยทั้งนั้นเลย
สงสัยต้องยกให้คลิปนึงแล้วเนี่ยอ่ะ อือหือพอจะถ่ายแค่บรรยากาศตลาดเนี่ยสุดท้ายก็ต้องมาถ่ายพี่ไผ่
พ่อเดิมดีกว่าครับเนี่ยพ่อเดิมองค์นี้
เนี่ย
องค์องค์นั้นไม่องค์นั้นไม่ไม่ดีครับองค์นี้บอกไว้ก่อนเลยครับไม่
อ๋อไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีครับ
โอ้นี่ดีว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีเลยใช่ไหม
แต่ว่า แต่ว่าใครใครขอไม่ได้ให้นะครับ
อ๋อใครของไม่ให้กลัวจะได้ของไม่ดีไป
อ่าควรจะได้ของไม่ดีอันนี้นี่ของดีนี่นี่องค์นี้เลยองค์นี้เลย
อ่า เราเอาของดีๆดีกว่า อ่า ของดีๆ
องค์นี้เลยครับ
พอเดิม อันนี้พิมพ์อะไรพี่พอเดิมเนี่ย
ก็พิมพ์ พิมพ์ซีครับพิมพ์สามอะ
พิมพ์สาม
พิมพ์สาม
อ่ะเปิดเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยดีๆเนี่ย
อันนี้เอา สักแสนสองพอ
แสนสองอ่ะ
แสนสองพอแล้ว
ว่ากันนะฮะ เอฟ ซี นะฮะคุยกันเอานะฮะเดี๋ยว ให้เบอร์โทรให้ Facebook ให้ไลน์ไว้นะครับทุกคนก็รู้อยู่ดีแล้วครับระดับ
ครับแสนสองพอ
ระดับป๋า ระดับป๋าไผ่อะ ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เอฟ ซี แกเยอะนะฮะ มีคนซื้อมั้งโทรมาซื้อบ้างไหมเนี่ยในที่ว่าลง YouTube ไปอะพี่
มีแต่มาขายครับ
<laughs> มีมีแต่โทรมาขาย
มีแต่โทร
เออแล้วได้ซื้อไหมได้ซื้อไหมพี่
ซื้อไหมครับโอ้โหก็พระมันยังไม่ถูกใจอ่ะถ้าถูกใจก็ซื้อ
รอ ถูกใจก็ซื้อนะเออ
ใช่ แล้วไม่ไม่ถูกใจไปซื้อได้ไง
วันนั้นวันนั้นเห็นว่ามาจากพิษโลกหอบมันเป็นกระบุงเลย
โอ้โหสามสามหาบอ่ะ
<laughs> สามหาบ
ไม่ถูกใจสักองค์
โอ้ไม่ถูกใจแล้วองค์คือถ้าถูกใจก็จะซื้อ
ซื้อจะกะจะช่วยค่าน้ำมันสัก
อืม
สองสามพันหรือหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออนะ
โอ้นี่ไม่ถูกใจเลย
ขอให้มา ขอให้มีพระถูกใจมาเหอะนะ
เออ
ที่ตลาดตะควรเนี่ยนะสำหรับพี่ไผ่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูพากันต่อนะโอ้นะฮะ ผมได้ถ่ายคลิปจนเขาเกลียดพี่ไผ่กันหมดแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ก็ไม่ ผมไม่เป็นอะไรนะพี่มันล้ำลึกเหลือเกินเลยเนี่ย
อ้าว อ้าวอันนี้โอ้โหต้องต้องมาศึกษาครับ
อือหือเนี่ย
นี่
ว่าจะถ่ายแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ได้แล้วเพราะว่าพระหน้าใหม่เยอะมากอย่างเงี้ยองค์เท่าไหร่อย่างเงี้ยองค์เท่าไหร่
นี่ อันนี้เอาองค์ละหมื่นสองพอ
อืมใหญ่ถึงมือนี่หลักพันมีบ้างไหมแล้ว
อ่านี่นี่นี่
หลักพันมีบ้างไหมโอ้โห เอฟ ซี ผมเขาไม่ได้แบบ ร่ำรวยเขาไม่ได้เป็นเซียนใหญ่เขาซื้อกันหลักพัน
อ่าอันนี้อันนี้เอา
อืม
เก้าพันแปดพอองค์เนี้ยเก้าพันแปด
อ่ะ นี่ก็เกือบเกือบเกือบหมื่นเนี่ย
ก็หลักพันไงเก้าพันแปด้
เออ โอ ผมขาย เอฟ ซี ผมขายองค์ละห้าร้อยเจ็ดร้อย
โอ้ไม่ได้สิครับไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ อันนี้เท่าไหร่ดิ
อ้าวหลวงปู่ทวดศูนย์ห้าครับ
อ่าศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเอา
อืม อืม
เอาอย่างไม่ต้องไม่ต้องอย่ามาต่อนะครับพันสองพอ
อ่ะ พันสองโอ้โหเขาเล่นกันเป็นแสนพี่
พันสองร้อยพอไม่รู้
ตกควายแล้วไม่เอาถูกเกินถูกเกินกลัวเดี๋ยวพี่ขาดทุนเดี๋ยวพี่ขาดทุน
นี่นี่
นะ
ตรงนี้เจ๋ง
อ้าวองค์นี้เจ๋งเลยพิมพ์อะไรพิมพ์อะไรครับพี่ชายองค์นี้
อ่า เนี่ยซื้อเวียงมาสองหมื่นเนี่ย
ซื้ออาจารย์เวียงมาสองหมื่น
อ่าซื้อเวียงมาสองหมื่นเนี่ยเวียงเห็นต้องจำได้
โอ้พี่เวียงนี่ พี่เวียงนี่คือไม่ใช่ว่าเขาจะขายของได้ง่ายๆถูกๆนะ
เนี่ยเนี่ยเอา เวียงเห็นต้องต้องจำได้ซื้อมาสองหมื่น
เออ โอ้โห
แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดี
นั่นมันเขาเซียนสายตรงสมเด็จเลยพี่กล้าซื้อเขาเหรอนะ
ก็ซื้อมาแล้วเนี่ยสองหมื่น
โอ้โหนะฮะนี่นะครับพี่ไผ่นะครับไม่ใช่ว่าคิกกี้นะไม่ว่าจะซื้อร้อยขายล้านอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ว่าจะซื้อร้อยขายล้านนะ ซื้อหลักหมื่นขายหลักร้อยก็มีใช่ป่ะ
มีมีมี ขาดทุนยับ เพราะเราดูพระไม่เป็น
โอ้โหดูพาไม่เป็นนะจะซื้อสองร้อยขายสามล้านอะไรประมาณนี้นะเออนะ
ครับซื้ออย่างเดียว
โอเคเนี่ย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 
นี่นี่นี่ดูมีดหมอเนี่ยเอามีดหมอเนี่ย
อ่ะมีดมีดมีด อันนี้ได้มาใหม่เหรอ
พอได้มาใหม่ครับ
เฮ้ยผมนึกว่าเล่มเดิมนะพี่เนี่ย
มีดหมอ
หงาป่ะเนี่ย
งาเอ้าโหดูสิครับงาป่ะเนี่ย
โอ้ เฮ้ยเก่ามากครับพี่
ดูเอา เอาเก่าเลยมีดโบราณ
เฮ้ยองค์นี้ผมไม่ถามราคาเดี๋ยวต้องหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์ดีกว่าผมต้องบวกด้วยผมต้องได้กินด้วยเล่มเนี้ยผมบอกตรงๆเลยนะ เอฟ ซี นะผมชอบเลยเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเล่มเก่า
นะไม่ใช
มันเก่ามากเลยเอาตีพ่อเลยพ่อเดิมเหรอ
่ นี่นี่ครับนี่ นี่นี่นี่ดูเจ้าของเจ้าของ
อุ้ย โอ้โห
นี่นะนี่นะครับหนึ่งภาพ
ผมว่าไปแน่นอันกางเกงอะไรเดี๋ยว
นี่นี่ครับนี่นี่
เดี๋ยวเลื่อนภาพพิตรงพิตตี้มานะนี่เจ้าของมีเล่มนี้นะ
เจ้าของก็โตเก้าสิบกว่าแล้ว
เฮ้ยไม่เชื่อหรอก เอฟ ซี เดี๋ยวเขาบอกเลยแกล้งเอามีดไปให้ลุงข้างบ้านถือเปล่า
เอา เงมันไม่ได้ต้องไปนี่เลยตัวจริงเสียงจริงอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มันไม่ใช่นะ เออเขา
ยังอยู่ยัง ยังมียังมี
แล้วเขาได้มาตั้งแต่หนุ่มๆเลยเหรอ
อันนี้ไม่รู้เขาเรื่องของเขา
รับมาจากมือพ่อเดิมเลยเปล่า
ผมรับมาจากมือเขาเขารับมาจากใครไม่รู้
แต่เขารับมาจากมือใครไม่รู้
<laughs> อันนี้ไม่รู้
อ้าว อันนี้เนี่ยเก่าจริงนะ เอฟ ซี นะเห็นว่าตลกโปกฮาคุยกันในหาปลาจิงโกะไม่ใช่ว่าจะแบบไก่กาอาราเล่นะครับนี่ตัวจริงนะฮะเนี่ยนี่ฮะ ผมก็ตลกไปงั้นถึงผมตลกแต่ผมก็มีความ จริงจังนะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่ดูเลยฮะนี่นะฮะ นะฮะผมก็ตลกกับคนที่ตลกได้นะถ้าไปตลกกับคนอื่นนี่
เอางี้เฉพาะคนโทรเฉพาะคนโทรมาวันนี้เอาหมื่นห้าพอ
เขาเตะผม เฮ้ย
หมื่นห้า
ผมยังไม่ได้บวกบวกเผื่อผมยังเนี่ย
เผื่อแล้ว พอเราซื้อมาถูกได้ซื้อได้ซื้อมาถูก
เอ้ยพี่
หมื่นห้าพอ
โอ้โห ผมนึกว่าเปิดสามสี่หมื่น
เอาหมื่นห้าพอแล้ว
เอาชักชักมาดูหน่อยดิชักมาดูหน่อย
หมื่นห้าไปแล้ว
ชักมีดนะไม่ใช่มันชัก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 
ชักดาบได้ไหม
ใช่ชักหน่อย โอ้โหนะฮะ เอฟ ซี นะครับเนี่ยหมื่นห้านะไม่ลดนะไม่ต้องลดแล้วนะพี่อย่าไปลดนะผมขอนะเศษ
อันนี้อันนี้
เศษหมื่นนึงนะพี่เอา
อันนี้ไม่อันนี้ไม่รถอันนี้มีดครับมีด
ห้าพันไป อืมนะ
ไม่ใช่รถ
โอ้นี่เขาไม่ได้ตอกลงตอกลายอะไรอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีลายครับเพราะเป็น้มีดอ่าสงสัยจะเป็นมีดควานช้าง
โอ มีจานป่ะมีจานไหมพี่ มีจานไหมพี่มีจานไหม
มีจานตรงนี้ครับนี่ตรง
ไม่ใช่จานผมจะไปใส่ข้าวกิน
ตรงนี้ตรงนี้มีจานเนี่ย
ไม่ใช่ตลกตลก
นะ
โอเคโอเคนะมีมีจานมีจานตรงนี้ใช่ไหมพี่
โอ้ดูดูแกะดูแกะ อ่ามีจานตรงนี้แล้ว
อ่าจริงจังจริงจังครับ เอฟ ซี นะ
แกะโคตรฝีมือเลย
โอ้ ลำพังด้ามนี่ก็ไม่ได้แล้วว่ะพี่หมื่นห้าเนี่ย
โอ้ ด้ามก็ร้อยกว่าปีแล้วมั้ง
หมื่นห้าเลยมั้งเนี่ยด้ามเป็นงาเนี่ย
ก็ไม่รู้เนี่ย
อือหือนะฮะดูดูนะเดี๋ยวดูดูจานหน่อยดูจานหน่อย
มันต้องดูเอา
ขยายดูจานหน่อยมีจานนะฮะ
นี่นี่นี่คือ
โอ้นี่เกล็ดกระดี่ขึ้นเลยความเก่านะฮะ เอฟ ซี เนี่ยฮะ อือหือ
โอ้ยมันจะบาดผม เลือดเลือดคมนะมีดมันคม
อือหือนะ เออนะฮะแล้วเนี่ยดูรักดิความเก่าของรักนะ
อ่ารักยางไม้
เนี่ยความรักของของแหมเนี่ยนะเขาเรียกแหมนะแหมหรือแหน
รักยางไม้
แหมนะ
เรียกอะไรก็เรียกเถอะ
แหมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอ่ะเก็บเก็บเสียวเสียวผมอ่ะเดี๋ยวอย่าพี่เดี๋ยวผีผลักโอ้โหเนี่ยอืมนะเอาดู มีหลายจังหวัดอีกมีหลายจังหวัดมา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 นะ อันเนี่ย เดี๋ยวผมถามแล้วเปิดราคาบวกเผื่อผมด้วยนะ อ่ะเนี่ยอะไรเนี่ย
ฟ้าคำหล่น
ฟ้ากำลน ฟ้ากำลนหรือปืนแตกพี่
ปี ปีสองแปด
อืมปืนแตกไม่ใช่เหรอ
ฟ้ามีอุปืนแตกยังไม่มีอุ
อ๋อมีอุอ๋อมีอุเขาเรียกฟ้าคำลนเหรอ
ใช่แต่ออก
เอาแล้วที่ตอกตูดว่าเงินสามสี่แล้วพี่
อันนั้นรุ่นหลังอันนี้รุ่นแรก
อ๋อ
เออเงินสามสี่ฟ้าคำลนนั่นรุ่นรุ่นหลังอันนี้รุ่นแรกไม่จะไม่ตอก
อ๋อ อ๋อชาว
ออกปีสองแปดพร้อมปืนแตก
อ๋อพร้อมปืนแตกพิธีเดียวกัน
ใช่ใช่
อ่านี่นี่นี่อันนี้ความรู้จากคนคนพื้นที่นะฮะ เอฟ ซี นะฮะ ความรู้จากคนพื้นที่เลยนะอ่าแล้วอย่างเงี้ยเลี่ยมทองเลี่ยมทองเท่าไหร่พี่
ตอนนี้เอา หลับหูหลับตาขายสักสองหมื่นพอละ
โอ้โหลำพุงรับได้ครับนี่ลำพังทองเท่าไหร่เนี่ยทองแท้ปะเนี่ย
เบาๆก็ไม่รู้แท้สิครับ
ทองแท้พระแท้ไหม
แท้ครับ แท้ครับ
ต้องแท้ดินะต้องแท้นะครับ เอฟ ซี นะฮะดูเอานะเพราะพี่ไผ่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่เป็นนะอ่านี่ อันนี้อะไรพิมพ์อะไรพี่
นี่ นี่ตุ๊กตาไอไอ
วัดพับวัดพับไหม
วัดพับ
อ่า
อ่าพิมพ์สมาธิ
อ่าพิมพ์มาที่เอาเขามีพิมพ์อื่นด้วยเหรอ
มีพุงป่องป่องเล็กป่องใหญ่มีหมด
อ๋อ ผมนึกว่าเขามีอืม
สมาธิเล็ก
สาระนะ
อ่ามีป่องเล็กป่องใหญ่มีหมด
โอเคโอเคเอา เนี่ย จอบเจอไม่เอา เนี่ย เนี่ย จอบจอบนี้เท่าไหร่นะจอบเนี่ย
จอไปสักสามพันพอละ
สามพันโอ้ขายถูกเขาขายเป็นล้านนะพี่นะ
ก็ผมขายสามพันน่ะ
อ้าว
จะมีคนซื้อผมเปล่า เออ
เออบวกเผื่อผมยังเนี่ยสามพันเนี่ย อย่าลืมนะถามอะไรต้องบวกเผื่อผมด้วย
อันนี้อันนั้นอันนั้นไม่สึกอันนี้สึกเนี่ย
อ่านี่ศึกอันนี้ลาสิกขาแล้ว
เอออันนี้ลาสิกขาแล้วเอาสองหมื่น
อ่า อ่า สองหมื่น
อ่า
โอ้ทำไมสวยเปิดถูกกว่าไม่สวยอะพี่
เออก็ไม่รู้
ทุนป่ะทุนมาต่างกันป่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับ แล้วแต่ดุลพินิจผมครับเอออยากเปิดถูกก็เปิดถูก
อืมนะฮะ โอ้นี่หลังแบบเกล็ดกระดี่บานเลย โอ้นี่สภาพใช้นะเนี่ย นี่เอามาจากคอเขาเลยป่ะพี่
เนี่ยสองหมื่น
อ่านะ อ๋อนี่มีแหวนอะไรหัวงงหัวงาอะไรเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยอย่างนี้คืออะไรเขาเรียกอะไรนะพี่
อันนั้นเป็นงาเขาแกะมาชาวบ้านเขาแกะเล่นครับ
แกะเล่นๆอย่างเงี้ยนะ
แกะแล้วเล่น
โอ้แกะเล่นๆนี่แสดงว่าถูกกันดิ
ถูกครับถูก
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองพันครับ
สองพัน เฮ้ยเขาจะเอาไปทำอะไรเนี่ยพี่อย่างเงี้ย
อืม มันเนี่ยเนี่ยไอ้นี้นะเขาจะไปเขียนตาปั๊มเวลานะปั๊มปั๊บปั๊บปั๊ม
อ๋อ
ปั๊ม เขียนตาแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเป็นชิ้นเดียวเหรอพี่เป็นชิ้นเดียวหรือว่าเป็นอ๋อผมนึกว่ามันแยกกินได้
ปั๊ม ชิ้นเดียวครับชิ้นเดียว
อืมนะ อ่ะ นี่
นั่นแหวน
แหวนไง อ่ะอย่าแหวนเงี้ยเท่าไหร่นะพี่
แหวนงาแล้วตีโค้ดเก้าสองห้า
เออ
อ่าเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์เงินเขา
เก้าสองห้ามันเป็นเปอร์เซ็นต์เงินเขา <laughs> พี่กับแหม
ก็ใช่ก็ใช่ดิยังไม่ได้เถียงเลย
<laughs> ผมไม่ได้ว่าพี่จะบอกเป็นเลขมงคลอะไร
อันนี้ อันนี้เอาราคาย่อมเยา
เท่าไหร่เท่าไหร่
สามพันพอ
สามพัน
เออสามพัน
อ่าเอฟ ซี นี่ของดีราคาถูก พี่ไผ่ก็มีนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ
อืม
นี่อย่าไปด่าเขามากพี่ไผ่เป็นคนใจดีนะเป็นคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการที่น่ารักมากเป็นพี่ที่ผมนับถือมากในวงการ
คน ไม่รู้คนด่าผมก็เหมือนคนให้พรผมแหละ
โอ้โหดูเนี่ยแกไม่ถือไม่สานะฮะไม่ถือไม่สานะฮะ
นี่ เก่าเก่าจริงอันนี้
เนี่ยคุยกับพี่ไผ่เนี่ยพี่ไผ่เป็นคนที่
เนี่ยเก่าจริง
น่ารักจริงใจนะครับ เอฟ ซี ผมบอกให้นะฮะ อันนี้ตีหลวงพ่ออะไรครับพี่ พ่อเดิมไหม
ก็ ต้องตีค่ายใหญ่ไว้ก่อน
พ่อเดิมเลยค่ายใหญ่เลย
หลวงพ่อเดิมเลย
นี่ตีค่ายแกรมมี่นะฮะนี่มีจานด้วยเก่า มีเขาเรียกว่าปากกา อย่างนี้เท่าไหร่พี่ไผ่
นี่ปากกาอันนี้เอาสองหมื่นห้า
โอ้สองหมื่นห้าไหนชักมาดูหน่อยชักมาดูหน่อย
ชักดาบป่ะ
ชักชักมีดดิ มีดปากกาเนี่ย จะให้ผมเล่นมุกอีกแล้ว เอฟ ซี ดูนะครับ
ลึกนะครับรอยรอยตอกอะไรลึกหมดนะครับ
โอ้โหนี่ฮะสภาพแบบว่าเดิมๆเลยเดิมๆสองหมื่นห้านะฮะ
เก่า นี่เก่า เดิมๆครับสองหมื่นห้า
โอ้ยเล็กๆอย่างเงี้ยแพงกว่าอันใหญ่กับพี่
ครับแพงกว่า
โอ้โหเนี่ย
เพราะว่าเล็กพกไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายไม่ไม่ต้องเอ่อ
อืม อ๋อพกไปไหนไม่ต้องเจอด้วยหรอก อืมเนี่ยป้องกันตัวเองได้ไหมเนี่ยเล็กๆเงี้ย
ได้ครับ
<laughs>
อันนี้ครับ
เออซื้อมาแพงไหมเนี่ยเปิดสองหมื่นห้าอย่างเงี้ย
ก็บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้บางทีก็แลกมาครับ
<laughs> พี่คุยไปคุยมาแกล้งหลอกถามราคา
ทีก็หยิบของแปะตังกันมา
อืม ได้ของแปะตังนะฮะไปกินตับพระเจ้าอะไรมาอีกหรือเปล่า
มันก็ต้องกินด้วยยามหิวอ่ะ
<laughs> อ่ะนี่ พ่อเพชร
นั่นหลวงพ่อเพชร
อ่ามือแปรไอ้มือมือกำป่ะมือปลูกป่ะ
มือปลุก
อย่างเงี้ยเท่าไหร่อ่ะพี่เลี่ยมทองโอ้โหทองหนาใหญ่มาก
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ทองนะครับ
อ่ะไม่ได้ทองอ่ะเป็นอะไร
อ่าเราจะบอกกันก่อนว่าอันนี้เป็นเงินชุบทอง
อ่านี่ไม่ใช่ทอง อื
อ่าแต่ว่าข้างในเป็นพระหลวงพ่อเพชรเอาหกพัน
ม อืม หกพันนะฮะ
ครับ
อ่านะฮะหกพันบาทนะครับผม
พันบาท
เอ เนี่ยแนะนำมุมไหนอย่างเงี้ยอ่ะดูจอบเลยแล้วกันอ่ะ
จอบเล็ก
โอ้โหเก่าบึกเลยนะพี่นะอันนี้
อันนี้เก่าบึก
เก่าจริงเลยอย่างเงี้ย
แต่เราก็ไม่ ไม่แม่นขายวัดดวงสักหมื่นห้าพอพร้อมเลี่ยมทอง
เอออันนี้ผมดูผมดูมีสาระเลยเนี่ยเนื้อหาสาระดีมากเลยพี่
อันนี้เลี่ยมทอง สักหมื่นห้าพอพร้อมเลี่ยมทอง
เนี่ย อืมตั้งแต่ส่องพระพี่มาก็นี่แหละมีองค์นี้เลยนะ <laughs> โดนพี่ไผ่เตะแน่เลยกู <laughs> หยอกหยอกครับ เอฟ ซี นะหยอกหยอกครับ เอฟ ซี นะฮะ <laughs> นี่ฮะอ่ะดูกันเนี่ยแต่ว่าผมแบบถ่ายตามนั้นไม่ได้นะฮะ เอฟ ซี นะฮะ อ่ะดูกันนะครับ แป๊บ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 นี่เวลาก็จะมาสิบห้าสิบหกนาทีแล้วครับ เอฟ ซี นะฮะ อ่ะอ่ะมีอะไรจะอวดอีกอ้าวนี่
อ่าอ่า กีตาครับกีตาวัดขวาง
พิมพ์คิดทางวัดขวางโหสายผมเลยอะพี่
โอ้โห
ไม่เอาห้ามบอกราคาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะซื้อ เดี๋ยวผมจะซื้อ เอางี้ พี่ตาพี่ตาวัดขวางอยู่กับเซียนใหญ่ผมอยากรู้ว่าเปิดเท่าไหร่ครับพี่ชายอะ
เบาๆราคาเบาๆสองหมื่นบาทพอ
สองหมื่นบาทนี่ครับ เอฟ ซี นะฮะ
สองหมื่นบาทพอ
นี่ผมต้องขายไปเมื่อคืนเนี่ยเจ็ดร้อยพี่ <laughs> ไม่ใช่หยอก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 
สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทนะครับแท้ดูง่ายนะครับคิดจาวัดขวางนี่สายผมเลยนะฮะ
แต่พิจิตรรับประกัน
อ่าผมรับประกันนะการันตีให้เลยเนี่ย ราคาก็มาคุยกันเอานะฮะสองหมื่นบาทนะครับผมนะฮะ อ่ะ
พระพื้นบ้าน
อ่ะ พระพุทธบ้านเหรียญหลวงพ่อวันเนี่ยฮะที่ว่าไปกินตับเข้ามา
กงจักรรุ่นแรก
อือหือ เปิดเท่าไหร่พี่เหรียญเนี้ย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนสามสี่พันบาท
ตอนนี้ราคาตกอ่ะพี่
ตอนนี้ราคามันก็ลดลดลงมาหน่อยเพราะว่าหลวงพ่อวันเสียแล้ว
อืมเสียยิ่งแพงสิพี่ต้องแพงดิเท่าไหร่ตอนนี้เปิดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เอาเหรียญนี้เน็ตๆเลยสองพันห้าพอ
สองพันห้านี่ เอฟ ซี นะใครเป็น เอ่อเรียกว่า
ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหา
อ่าใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็เนี่ยไม่แพงนะฮะเหรียญนี้แท้เลยไหมพี่การันตีเลยไหม
แท้ดิแท้ดิ
แท้เลยนะอ่าโอเคโอเคนะฮะ นะฮะถ้าเหรียญพระใหม่ๆเราการันตีกันเพราะเราเราพระใหม่ๆเราต้องการันตีนะส่วนพระเก่าๆพระในตำนานอะไรพวกนี้เราไม่การันตีนะฮะ
เหรียญรุ่นแรก
อืมนะฮะ
พระวัน
โอเค อ่ะเดี๋ยวขอดูในคอหน่อยอันนี้ได้มาใหม่
เนื้อใหม่
หลวงพ่ออะไรพี่
หลวงพ่อพัดเนื้อเงินปีหกสาม
หลวงพ่อพัดเนี่ยเงินปีหกสามนะฮะ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นคอเลยไม่เปิดไม่เปิดอีกแล้ว
ขึ้น ขึ้นคอเลยมันสวยดี
อืม สวยกิ๊บเลยสวยมากเลย
ได้ราคาก็ขายเหมือนกัน
ได้ราคาก็ขาย
<laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ขาย
ถ้าเขามาให้สักห้าหมื่นนะโดนไหมเนี่ย
โอ้โหโดนตั้งแต่ห้าพันแล้วครับ
<laughs>
<laughs>
โอ้นี่ฮะ
โดนตั้งแต่ห้าพันแล้วครับ
คนคนจริงใจนะฮะ เซียนจริงใจไผ่โพทะเลนี่ฉายานะฮะ
ไม่ต้องห้าหมื่น
เซียนลูกทุ่งจริงใจไผ่โพทะเลนะฮะอ่านะครับผม เอฟ ซี เรียกว่ามีผ้าหลากหลายครับมีถูกมีแพงนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับพี่ไผ่โพทะเลนะครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี แกเยอะนะฮะพี่ไผ่แกก็เป็นคนเนี่ยตลกโปกฮานะครับผมและก็จริงใจนะครับพี่ไผ่เป็นคนจริงใจนะฮะเนี่ยฮะ จริงใจเรียกว่าไม่จริงโจ้ด้วยนะครับผมเนี่ยฮะพระถูกๆแกก็มีนะเนี่ยฮะเนี่ยครับผมเนี่ยฮะดูกันนะครับ มันแล้วแต่ต้นทุน
ไม่
แล้วแต่ต้นทุนใช่ไหมพี่ไผ่
อ่า ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าแต่อย่าต่อนะ
เออ ถ้าต่อโดนเลยไหม
ถ้าต่อต้องโดนด้วยครับเออ
ถ้าต่อต้องโดนเนี่ยนะอารมณ์ดีจริงพี่ผมเนี่ย
ต่อต้องโดนต่อต้องโดนยังไง
ของเงี้ยราคาแบบเนี้ยอย่างสมเด็จอย่างเงี้ยเปิดองค์เท่าไหร่พี่ เนี่ย
อันนี้เอา เรียกน้ำย่อย
อ่า
ค่าปลาทูแมวเอาองค์ละห้าไอ้พันห้าพอ
อ๋อองค์ละพันห้าอ่านึกว่านึกว่าจะบอกองค์ละห้าร้อย
องค์ละพันห้า
นะ
ค่าปลาทูแมว
เนี่ยก็องค์ละห้าพันห้าเหมือนกันเหรอ
อันไหนครับ
เรียกว่าตีรวมกันหมดเลยนะตีตีองค์ละพันห้าอ่า
สมเด็จเนี่ยองค์ไหนก็ได้ครับ
องค์ละพันห้า
องค์องค์ละพันห้า
อ่าโอเคนะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวทักมานะเพราะว่าเวลามันก็เยอะแล้วนี่อ่าอย่างเงี้ย ขุนแผนอย่างเงี้ย
ขุนแผนเคลือบ
อ่าเล้าลานเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
โอ้นี่มันสุดยอดแล้วใครซื้อไปมีเมียก็ลำบากผมอีก
เท่าไหร่ <laughs> บาปอีกนะเท่าไหร่เท่าไหร่
เออ เอาสองพันพอเบาๆเบาๆ
โอ้โหเนี่ยสองพันนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเซียนลูกทุ่งอารมณ์ดีนะฮะ
อันนี้ไม่รู้ที่พระกิ่งเก่าใหญ่
อารมณ์ดีจริงใจไผ่โพทะเลนะฮะ
กิ่งเก่าใหญ่
เท่าไหร่พี่อย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย
สามพันห้า
สามพันห้านะเอาโอเคนะฮะอ่ะถามมั่งไม่ถามมั่งนะครับผม
นี่คนคนสมอ
ก็ อืมอืมนะฮะ รบกวนพี่ไผ่พอประมาณแล้วนะฮะก็เนี่ยดูกันเอานะครับ เอฟ ซี นะฮะ อืมนะฮะ
หมดแล้วนะครับพระมีแค่นี้นะครับขายหมดแล้ว
ครับผม อืมนะฮะอย่าเหมานะกลัวไม่มีอะไรขายใช่ไหม
ต่อเป็นโดนอ่ะ มาสิ
<laughs> ครับสุดยอดครับวันนี้พี่ไผ่ก็วันนี้วันงานประกวดห้าหกกุมภาพันธ์ก็ขอประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ขอให้คนเยอะๆนะยอดส่งพายเยอะเฮงๆรวยๆนะพี่ไผ่นะ
เชิญเชิญครับพี่น้อง
อืมนะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่ไผ่ครับผมสวัสดีครับอืมนี่ฮะ